0-0 แนะนำว่า Nissan Almera รุ่นปี 2026 จริงๆ เป็นรุ่นปรับโฉม Minor Change ของ Generation N18 ที่ขายในไทยตั้งแต่ปี 2023 มาในเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.0 ลิตร 3 สูบ รหัส HRA 0 ให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้า และแรงบิด 150-152 นิวตันเมตร ที่ช่วงกว้างระหว่าง 2,400 ถึง 4,000 รอบต่อนาทีระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ XTRONIC CVT พร้อมเทคโนโลยี D-Step Logic รองรับ Idle Stop ช่วยประหยัดน้ำมันเคลมอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ 23.3 กิโลเมตร ลิตรตามมาตรฐาน Eco Sticker 483-0 ด้านตัวถังภายนอกใช้แนวคิด V-Motion ดีไซน์ใหม่มีหลังคาโค้ง Four Floating Roof กระจกมองข้างทรงสปอร์ตล้ออัลลอย two-tone ขนาด 16 หรือ 17 นิ้วขึ้นกับรุ่น 663-0 ภายในยกชุดดีไซน์แบบ Gliding Wing จากมิคราซึ่งเด่นด้วยวัสดุตัดเย็บเดินด้ายสีส้มบนคอนโซล หน้าจอ Infotainment ขนาด 7-8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และในบางรุ่นมีระบบชาร์จไร้สาย Wireless Charger รองรับระบบเชื่อมต่อ Nissan Connect Services รวมถึงปุ่มกด SOS บนแผงควบคุม 993-0 ระบบความปลอดภัยครบครันด้วย 360 องศา Safety Shield ประกอบด้วยระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ Intelligent Emergency Braking ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า เตือนจุดอับสายตา BSW ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน MOD กล้อง 360 องศา เตือนออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assist และถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งในรุ่น V และ VL 1426-0 ช่วงล่างออกแบบมาเพื่อความนุ่มนวล บนถนนทั่วไปในเมืองระบบหน้าเป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็น torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงเก็บแรงสะเทือนได้ดีไม่แข็งกระด้างแม้ใช้ความเร็วสูง 1671-0 พวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีทั้งบนทางเรียบและการเปลี่ยนเลน เข้าโค้งมั่นใจระดับความรู้สึกเหมือนรถใหญ่ 1801-0 ข้อดีที่น่าสนใจคือราคาที่เข้าถึงง่าย รุ่น E เปิดประมาณ 549,000 บาท L 589,000 บาท V 669,000 บาท และ VL ท็อปสุดที่ 699,000 บาท มี accessory ชุดแต่ง Ultimate Package เพิ่มประมาณ 29,990 บาท 2038-0 รับประกันจากนิสสันประเทศไทย 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร บางแหล่งระบุ 5 ปี 150,000 กิโลเมตร แล้วแต่รุ่นและโปรโมชั่น 2195-0 ข้อสังเกตก็มีเรื่องงานประกอบและการเก็บรายละเอียดบางจุด ยังไม่นี้ยกเทียบคู่แข่งพื้นที่เบาะหลังอาจค่อนข้างจำกัดสำหรับผู้โดยสารที่สูงหรือที่นั่งแบบทางไกล บางคนพบความรู้สึกเบียดหัวและนั่งไม่สบายเท่า รถในคลาสเดียว 2440-0 นอกจากนี้การบริการหลังการขายของนิสสันในไทยถูกชี้ว่าอาจไม่ทั่วถึงในบางพื้นที่ เมื่อเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นรายอื่นที่มีเครือข่ายกว้างกว่ามาก 2,598 ถึง 0 ส่วนเสียงจากผู้ใช้งานบน Reddit ระบุว่ามีความกังวลเรื่องมูลค่าขายต่อ Resale ที่ค่อนข้างต่ำกว่าแบรนด์อื่นแม้จะเป็นยี่ห้อนิสสันที่เก่าแก่ ทั้งนี้อาจสัมพันธ์กับความนิยมในตลาดซื้อขายมือสอง 2,808 ถึง 0 ในขณะที่รีวิวจากผู้ใช้ในประเทศอื่นพูดถึงประสบการณ์ใช้งานจริงว่า Android Auto ทำงานได้ดีกล้องรอบคันช่วยให้จอดง่ายแม้ไฟภายในหุ้มเพดานยังเป็นหลอดฮาโลเจนในรุ่นพื้นฐาน ต้องอัปเกรดเป็น LED สรุปภาพรวมนี่คือรถอีโคคาร์ที่ปรับโฉมได้ลงตัวในแง่สมรรถนะ ประหยัดออปชั่นความปลอดภัยครบเครื่องดีไซน์ใหม่ดูทันสมัยและราคาน่าสนใจมากเหมาะกับผู้ซื้อที่ต้องการความคุ้มค่าในงบประมาณไม่สูงนัก แต่ถ้าเรื่องการขายต่อหรือบริการหลังการขายสำคัญ อาจต้องพิจารณาคู่แข่งในตลาดด้วย เช่น Toyota Vios หรือ Honda City หากต้องการเปรียบเทียบกับโมเดลอื่น หรือดูรีวิวลองขับเพิ่มกรุณาบอกได้นะครับ